สวัสดีครับ อยู่กับผม a c k m a n ก็วันนี้นะครับวันที่ 6 สิงหานะครับ เป็นวันที่มี patch อัปเดตนะครับของเกม Cat Fantasy เป็น patch บุปผานิรนามนะครับ patch ที่ 1.6 นั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าที่ตัวเกมมีอัปเดตมาครับมีอะไรบ้างนะ ก็สำหรับ patch นี้นะครับผมตัวละครหลักๆจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัวด้วยกันนะครับที่มันเข้ามาใหม่นะ ก็สำหรับตัวละครแรกนะครับผมน้องเดไลล่านะครับผมเป็นตัวละครพาโรสีเขียวนะสาย buff นะครับผมความรักผีบาน มาตั้งแต่วันที่ 6 สิงหานะครับ2568 จนถึง 3 กันยายน 2568 เลยนะ ก็เรียกว่าอยู่กันยาวๆเลยนะครับ ตัวละครต่อมานะครับผมน้องกาฟาครับหรือว่าน้องคาเฟียนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยนะ ศิลปะกัมปนาตนะครับผมเป็นตัวละคร damage หมู่สีเขียวนะครับผมก็มาตั้งแต่วันที่ 13 สิงหานะครับผมถึง 3 กันยาเช่นกันนะครับผมก็เรียกว่ามาหลังจากที่น้องเดลล่าเข้ามานะครับผมประมาณ 1 สัปดาห์นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะ แล้วก็สำหรับสาย costume นะครับผมน้องเดลล่าก็จะมาพร้อมกับเรียกว่า costume เมาไม้พั่มรักนะครับผมก็มาตั้งแต่วันที่ 6 สิงหานะครับจนถึง 3 กันยานะครับผมก็มาพร้อมตัวละครเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมน้องลิลี่นะครับผมทูตสวรรค์เป็นตัวละคร Battle Pass นะครับผมเป็นสาย heal นะครับผมสีเขียว มาตั้งแต่วันที่ 6 สิงหานะครับผมจนถึง 3 กันยายนเช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับเกมยังมีในการปรับในส่วนของสมดุลเกมนะครับผมโดยการเพิ่ม HP มากขึ้น 50%นะครับในส่วนของ Arena นะครับผม Phantom นะครับแล้วก็ Master Duel นั่นเอง ส่วนตัวที่เขาปรับมาแบบนี้ผมก็ชอบนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันทำให้คนที่เปิดที่หลังนะครับหรือว่า CP น้อยกว่าเนี่ยได้มีโอกาสได้โต้ตอบมากขึ้นนะครับแล้วก็มี interaction กันได้คิดว่าน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีเนาะหรือว่าถ้าใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ปรับมาแล้วเนี่ยมันจะมี meta shift ไหมหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวละครสำหรับมาต่อสู้กันมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามเลยนะ ในส่วนต่อมานะครับผมก็น้องอีนะนะสำหรับ คนที่เห็นว่าน้องอีนะอยู่ในสมุดภาพมานานแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็น้องได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็อยู่ในส่วนของร้านค้าสกายนะครับผมก็สามารถไปแลกกันได้อีนะเป็นพาโรสีเขียวนะครับ สาย buff นะดวงดาวรัตติการนะครับผมเฉพาะในร้านค้าสกายนะครับ อยู่คู่ๆกับเอ็กโคแสงเลยนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับ patch นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของน้องเดลล่ากันก่อนนะครับว่า skill จะประมาณไหนเนาะอ๋อแล้วก็ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าในเกมจะเขียนว่าไดเลล่านะครับผมไม่ใช่น้องเดลล่านะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมแต่ว่าให้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ skill passive ของน้องนะครับผมเสริมพลังเสน่ห์เพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวละครพาโทสสีเขียวไฟเราเพิ่มขึ้น 7%นะครับที่ 2 ดาว 9%ที่ 4 ดาว 10%แล้วก็ที่ 6 ดาว 12%นั่นเอง ต่อมานะครับ skill แรกนะครับผม combo จิตประสานนะครับสร้าง damage ใส่ศัตรู1คน 96% ของ ATK และได้รับเปิดโปง1ชั้นเป็นเวลา 4 turn เปิดโปงก็คือสร้าง damage เสริมพลังเพิ่มขึ้น 3% ซ้อนทับได้ 8 ชั้นนั่นเอง มาดูส่วนของ skill ต่อมานะครับผมยิงประชิดสร้าง damage ใส่ศัตรู1คนเป็น damage เสริมพลัง 76% ของ ATK damage เสริมพลังก็คือเมื่อสร้าง damage ต่อเป้าหมายจะเพิ่ม damage ขึ้น 20% ต่อ effect buff 1ชั้นที่ตัวเองมีคำนวณสูงสุด 10 ชั้นนะครับ สำหรับ skill ultimate นะครับห้วงสลักจิตนะครับก็จะคล้ายๆกับ skill ยิงประชิดเลยนะสร้าง damage ใส่ศัตรู1คนเป็น damage เสริมพลังนะครับผม 178% ของ ATK เมื่อ buff บนตัวของตัวเองมีไม่ต่ำกว่า 10 ชั้นนะครับ damage ครั้งนี้จะได้รับ damage critical เพิ่มขึ้น 20% นั่นเอง โดย 1 ดาวจะได้ damage เป็น 203% นะครับที่ 3 ดาวเป็น 229 แล้วก็ที่ 5 ดาวเป็น 253% นะครับมาดูในส่วนของการอัพดาวนะครับ ที่ 1 ดาวนะครับก่อนที่ใช้ skill ยิงประชิดนะครับจะได้รับเปิดโปง1ชั้นนะครับแล้วก็ที่ 4 ดาวเมื่อสิ้นสุด turn นะครับหาก buff บนตัวเพื่อนร่วมทีมมีไม่ต่ำกว่า 10 ชั้นจะเพิ่ม ATK ให้ตนเอง 5% เป็นเวลา 2 turn ซ้อนทับได้ 3 ชั้นนั่นเอง แล้วก็ที่ 6 ดาวนะครับ damage critical ที่ห้วงสลักจิตมอบให้เพิ่มขึ้นเป็น 40% และเอฟเฟกต์นี้จะกลายเป็น buff ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมจะพามาดูในส่วนของกิจกรรมบุปผานิรนามนะครับ โดยกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหานะครับจนถึงวันที่ 3 กันยาเลย ก็ในส่วนแรกนะครับมาเริ่มที่เริ่มเปิดร้านลุยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะเปิดไปเป็นรอบๆไปนะครับผมก็จะรออีก11 ชั่วโมงอีก1วันอีก2วันนะครับผมก็ตามที่เขาบอกเลยนะ โดยในเรื่องส่วนแรกอันนี้ผมก็เล่นจบไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นว่า complete นะครับ ก็อันนี้สำหรับกิจกรรมตีบอสนะครับก็ยังไม่เปิดนะครับผมให้เพื่อนๆเล่นกิจกรรมอื่นรอไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับบันทึกภาคสนามนะครับก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมเหมือนแบบว่าลงด่านนะครับเก็บเหรียญดอกไอริสไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งดอกไอริสเอาไว้ทำอะไรเอาไว้แลกในกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะ โดยวิธีเล่นด่านก็จะเหมือนลงดันธรรมดาเลยครับผมก็จะใช้ในส่วนของค็อกเทลสายรุ้งนะครับผมก็จะรีมาเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละวันนะก็ใช้ครั้งละ30นะครับผมก็ต้องรอนะครับผมอาจจะเปิดด่านอื่นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมาผมจะพามาดูในส่วนของการเก็บเหรียญนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น เหรียญที่ได้นะครับเอามาในส่วนของสะสมนะครับแลกของรางวัลได้นะครับผมก็ตามกิจกรรมที่เขากำหนดไว้เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญของคาเฟียนะครับหรือว่ากาฟานั่นเองแล้วก็สะสมได้มากสุด 36,000 นะครับผมจะได้ในส่วนของลูกแก้วแดง 1,000 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับผมผ่านด่านเนื้อเรื่องเก็บเหรียญนะครับผมก็เป็นเหมือนเหรียญเสริมเนาะ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ต่อมานะผมจะพามาดูในกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับผมก็แน่นอนครับเปลี่ยน patch ก็มี Battle Pass ใหม่นะครับมี Battle Pass ใหม่ก็มีทอยเต๋านะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะก็จะมีในส่วนของการทำกิจกรรมนะครับผมเก็บค่า Active นะครับค่า Active มาจากไหนค่า Active ก็จะมาจากการทำกิจกรรมรายวันนะครับผมที่เห็นนี่เลยก็เห็นไหมครับว่าบวก60ค่า Active เขียนไว้ด้านล่างนะครับผมก็รับเป็นครับก็ได้มา200นะก็เดี๋ยวจะเอามาดูกันครับว่ามันจะขึ้นไหมนะครับผม ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็เล่นไป 2-3 วันก็ได้ครบแล้วนะครับผม500 600นะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะสำหรับกิจกรรมทอยเต๋าก็เหมือนเดิมนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นไปตามที่มีนะครับผมไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะอันนี้ก็จะคุ้มสุดนะครับผมเพราะว่า200 ไมล์เนี่ยมันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับการ ความคุ้มค่านะครับผมที่แลกมานะครับผมแนะนำว่าให้เล่นไปตามที่เกมแจกแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมน่าจะเลือกเป็นอันขวาแล้วกันนะครับผม safe safe นะอันกลางกับอันซ้ายรู้สึกว่ามันจะทำยากไปหน่อยนะครับผมก็ เราอัน safe safe ดีกว่านะครับผม ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะเป็นในส่วนของภารกิจปั้นเหมียวนะครับผมก็ได้ในส่วนของโอปอค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของการฝึกตัวละครใหม่นะครับผมก็แนะนำว่าอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะ ก็ในส่วนของโอปอ101นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็ที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆอย่าลืมมาเก็บในส่วนของคูปองลดแคตโตพาร์นะครับผมสำหรับเพื่อนที่จะเติมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็แน่นอนครับว่ามากดรับก่อนนะครับไม่งั้นก็จะไม่ลดราคานะมากดรับเสร็จแล้วก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับผมก็ได้ลดไปประมาณ300อินทิตนะครับหรือว่าประมาณ150 บาทเลยนะครับก็กดไปเลย ก็ได้มาแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเติมอะไรในเกมก็ Battle Pass ก็เป็น ทรัพยากรหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มนะครับผมเพราะว่าได้ในส่วนของลูกแก้วแดงด้วยเนาะแล้วก็ทรัพยากรอื่นๆนะครับรวมถึงตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็น้องลิลลี่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมเป็นตัว heal ได้นะครับสร้างโล่ได้นะครับผมโดยที่ heal ก็มีติด critical ด้วยนะครับผม แต่ว่าในตอนนี้นะครับผมตัวละครน้องก็ยังไม่เข้ามา ในตู้ม่วงนะครับผมก็มาเข้ามาดูกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะกดนะครับผมก็จะมาบอกกันก่อนนะครับว่ามันยังไม่เข้านะครับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับผมพาเพื่อนมาดูในส่วนของ test นะครับของน้องเดเลล่ากันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ไปดูกันเลย โดยวิธีการเล่นน้องเดลล่านะครับผมก็จะแนะนำว่าให้ใช้ในส่วนของ skill combo จิตประสานก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองมี buff บนหัวนะก็จะเป็นในส่วนของ buff เปิดโปงสร้าง damage เสริมพลังเพิ่มขึ้น 3% นะครับผมวันนี้ก็จะทำให้ skill ยิงประชิดแรงขึ้นนะครับเพราะว่า skill ยิงประชิดเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ damage เสริมพลังนะครับ ซึ่งยิ่งเพื่อนๆนะครับมี buff เปิดโปงบนหัวมากเท่าไหร่เนี่ย skill ยิงประชิดก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับโดยมันจะคิดสูงสุดที่10ชั้นนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับ mechanic ของการใช้ ultimate ครับก็จะเหมือนคล้ายๆกับ skill ยิงประชิดเลยนะครับก็คือแรงตาม buff บนหัวนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอนิเมชันของ Skill Ultimate กันบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม และที่สำคัญครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ